สวัสดีครับ สบายดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวบัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะ ทำการยางหมูกะทะนะครับผม หมูกระทะเนาะ กะบ่าวบัวกะถ่ายมาแต่ตลาดแล้วเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ด EP 2 เนาะพี่น้อง สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกมากเลยนะครับผม ฝนตกหนักมากเลย แถวนี้เปียกเบิดนะ มืด ฝนตกมากเลยตอนนี้นะครับผม นี่ ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการครับผม ดังไฟแล้วนี่ครับ ไฟก็แบบกินแบบธรรมดาเลยนะครับผม กินแบบ ซื้อเองเนาะ บ่ได้ไปกินในร้านอีหยังเนาะ กินในร้านก็คือมันแพงเนาะพี่น้อง ต้อง 500 ขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็ 100 200 ก็ได้กินแล้วเนาะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือ หมูกระทะที่เราจะย่างนะครับผม นี่ มันคือน้ำสุกี้เนาะ นี่คือหม้อเนาะ หม้อที่บ่าวบัวจะย่างเนาะ กินแบบสไตล์บ่าวบัวเลยนะครับ สไตล์บ้านนอกบ้านนาครับ อันนี้ โอเคครับผม ฝนก็กำลังตกนะครับผม ฝนตกหนักมากเลยวันนี้นะครับผม ตกทั้งวันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเหลื่อมเมือบๆ นะครับผม ไม่ใช่ ไปพี่น้องเนาะ บ่าวบัวกะ นี่ก็ผมก็กำลังดังไฟอยู่นะครับ ก็หม่องเก่าหม่องเดิมครับ <laughs> กินสไตล์ผมครับผม ไม่มีแบบสไตล์คือคนอื่นนะครับ ผมกินแบบ สุด ยอดเลยนะครับ สไตล์ของผมเองครับ ตอนนี้ผมก็ แกะ น้ำสุกี้นะครับผม น้ำสุกี้ ไทยฮะ กะสิ เอามานะ ไปก็ได้นะ มันบ่ได้อยู่ เออ เป็นหนังกูเย็นไป เออ ไปหมด ไปหมด ลงเดียว ตัดก่อนมาเลย ได้ปะเหรอ
รถ
อะไรกินยังไง
ไอ้นี่นะคือ
อ๋อ ได้ใส่แม่ ยังก่อน
กินได้เขาตามมาเลย เอาอันนั้นปิ้งมาทางนี้ แล้วลงมันพัดไปทางปุ่นข้าวนาเราก็ไปซิ่งทางนั้น
โอเค
เออไปทางปุ่นเบิด ทำเรื่องไปทางนั้นก็ต้องปิ้งนั่นนะทางในหรอก
มาพี่น้องพองปลายเบิร์ดสุขุสุคน เห็นอยู่ป่ะ เออเห็นคือกันพี่น้องเยี่ยมเยี่ยม <laughs> มาพี่น้องมานี่กินน้ำกันครับ เราไปเอาแคบหมูกัน เอาแคบไส้บ่ วันนี้นะครับ ผมได้ถ่ายยังมากมายนะครับ แบบบ่อยากตัดยังมากมายนะครับบ่าวบัวนะครับวันนี้นะครับ นี่พี่น้องนี่แซ่บๆเนาะ
ปกติก็เป็นก้อนหมดแหละ
ก็ใส่รสดีเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อาจจะมีลกลังเนาะมี
เข็มไปเลย
มันกะ บ่มีหยัง แบบมันบ่ได้หรูหราเนาะบ่าวบัวก็นั่งแบบนั่งในพื้นเลยเนาะ ก็บ่มักแบบหรูหราปานใดบ่แม่นว่าบ่มักอยากมักอยู่ แต่ว่าก็ คนเฮ็ดงานนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องสีสันน่ากินมากเลยวะ
เอ้า
นะสิตั้งกล้องนะครับวันนี้ โอเค พอดีเป๊ะบ่าวบัวเลยนะ โอเคตั้งกล้องกินกันเลยนะครับ
ไม่เหรอ
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เลิกนะพี่น้องเนาะคนจะพอนะ ตั้งกล้องกินเลยนะครับผมนะ
เห็นก็เห็นก็รู้แต่ว่า
โอ้ เนาะ รุ่นเราไปกินพี่น้อง ยังไหวนะ
แค่อยู่ธรรมชาติ
บอกครั้งนะ
งูจากอย่างเลย
แซ่บๆนำกันครับมา กินนำกันครับผม
ต้องปิ้งไรเลย
มาเด้อมาพี่น้องเนาะ มากิน หมูกระทะนำกันครับ ฝนตกนะครับผมบรรยากาศดีดีครับ ไม่ยากแต่เนาะ ฮะ เอาช่วงบ่ายเฮ็ดแตกขนม สนนะครับเด้อพี่น้อง มามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ นะ
ลูกเขาผิดค่ะเริ่ม
โอเคมาจาตัวนี้เด้อ ต่อไปนะเด้อ
ไปยังมันเสียพริกแม่บักลาเอ้ยจากกระดือเนาะ
มาพ่อพี่น้อง
แต่บ่พริกมันก็ไหม้แล้วเนาะ เรื่องเวลาในไปเฮ็ดงานใด มีเงินใดถ้าบังคับใด เฮ็ดงานก็บ่ได้อยากเข้ากองปานใด
มา
มันฟีลลิ่งหั้นนะ
กินแบบสไตล์บ้านนอกบ้านนาด้วยครับเด้อ
แต่อย่าพาไปพูดให้มันบ่สุกจังได้เดียวนี่ ตีกันนะ
กินแบบสไตล์บ่าวบัวเลยครับนี่เนาะ
เรื่องมันทำใหม่เพราะว่ามันต้องรอแบบนี้นะ
มาเด้อมาเด้อทางนั้นมาเด้อ
วนไปวนมาผ่านสะพานแขนผ่านสะพาน
ครับ จะว่าได้ผักแล้ว
เก่าผ่าน บ่ต้องใส่ลายเขาบ่มัก
มาพี่น้องลงมือนำกันครับผมลงมือเลยครับ กินแบบสไตล์ผมนะครับ เอาแค่ประมาณ10-20 นาทีเลยนะครับ ยาวๆเลย ถูกแล้วมั้ง มาเด้อครับ กินสไตล์ผมเลย กินกันบ้านนอกบ้านนานะครับ กินแบบไม่มีใครครับ มามามา กินอะไร
หม้อกระทะ โอ้โห คนก็ดีได้คน
ครับพี่น้องครับ
กินแล้วก็ใส่แน่มันกินแล้วบ่ใส่เลย มาเด้อป้ามาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ตำมาตะโม มาตำมา
ดูกองไปเด้อ
จ้ะ บ่ได้ซื้อไม่เอาจากปี เป็นตัวเป็นฝ่ายพอดี
เต็มมาก ใส่ข้าวเหนียวป่ะ กินกับข้าวเหนียวครับ กินแบบสไตล์คนบ้านนอกบ้านนาครับ สุกหรือเปล่า แดงกินได้ไหม คือยูทูบเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อใหม่ๆยังบ่รู้จักเนาะ
ยังพวกเรา
ยูทูบเบอร์
บ่มีแนวนั้นใส่เบิดแล้ว ซุปซื่อๆข้างล่างแม่นเบิดแล้ว ไก่น้อย
หลายนาทีแล้วนะ บรรยากาศดีๆเนาะ บรรยากาศแบบสุดยอดเลยครับ เพราะว่าฝนตกมื้อนี้ ฝนตกแบบเบิดมื้อนะพี่น้องเอ้ย ครับ แซ่บๆนำกันครับผมนี่ เอาแบบสุดยอดสุดยอดเลยนะครับ คมสัดมากเลยนะครับ ก็แบบ ข้างล่างก็แบบ ฝนตกด้วยนะครับผมวันนี้ โอ้ยซิวเนาะนี่ซิวแต่ว่าบ่าวบัวจะ ลวกจะพี่น้องยังเนาะ
ใช่ทานใช่ทาน บ่แห้ง
โอ้ยสิได้กินสิได้แล้วจะบอกพี่น้องวันนี้ ฝนตกเบิ้งฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตกหนักมากเลยวันนี้แบบสุดยอดเลย ใส่ก่อนใส่เลยมาสิดี ของ
ทำไมจะเป็นตาย่านแบบนี้ มาพยายามให้มันมากแบบเจ้า
ว่ากำลัง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ มันเข้านี่ครับผม ว้าผักหอมดำเยี่ยมเลย
ไปรถจ้ะไปล่ารถกินได้
ทางนู้นก็ ล้าง ครัวเนาะทางนี้ก็กินนะครับผม นู่นทางนู้นล้าง ทางนี้กิน สุดนะครับสุดยอดนะครับผม
เอาจริงเมื่อกี้นี่จ้าจ้านี่
ตกละมั้งทางนู้น ตายนะมันกินแหละมันแซ่บเนาะ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็กินเบิดแล้วเนาะพี่น้องนี่ <laughs> สุดท้ายเนาะพี่น้องบ่าวบัวก็กินเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ แซ่บครับผม
คือบ่เห็นหุงจังดี
มันมืดนะ ทางนี้มันจะมืด ทางนี้แจ้งครับ โอเคนะครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ
ตอนนี้นะหม้อไหม้หมดแล้ว
บ่มีหยังหลายครับผม มื้อนี้ก็กินอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง ถ้าบ่าวบัวแบบกินซุ่มซ่ามหรือว่ากินบ่มีสุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ บ่าวบัวก็บ่มีหยังหลายครับผม กินแบบในพื้นแล้วเนาะ ในพื้น มี
โอ้ย ล้างทั่วอาทิตย์เด้อจ้าเด้อ
บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ บ่าวบัวก็เฮ็ดตามภาษาคนเฮ็ดงานนั่นแหละครับเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวบัวนะครับผม เพื่อเป็นการให้กำลังใจ แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ คลิปก็บ่มีหยังหลายครับผม บ่าวบัวมีแต่กินอย่างเดียวเนาะ มื้อนี้กินหมูกระทะเนาะ เพราะว่าโดนบ่ได้กินเนาะ ก็เลยอยากกินพี่น้อง โอเคนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายทางนั้น บาย เห็นบ่ กินแบบสไตล์บ้านๆ นะครับ กินแล้วครับผม